หลังจากที่ได้มีการแจ้งผลประเมินลูกน้องไปหมาดๆพอลูกน้องได้ฟังผลการประเมินก็ถึงกับช็อกวันรุ่งขึ้นก็ยื่นใบลาออกไม่มาทำงานอีกเลยน้องเขาถามมาว่าในบทบาทซึ่งเราเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะไม่อนุมัติและก็ขอให้เขาอยู่เคลียร์งานก่อน สิบห้าถึงยี่สิบ วันได้ไหมงานของเขาเนี่ยเมื่อเขาออกไปแล้วเนี่ยไม่มีคนทำแทน คือมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกที่นะที่ว่าหลังจากที่เราได้มีการประเมินผลงานน้องๆไปแล้วเนี่ย ก็น้องๆอาจจะรู้สึกเฟลผิดหวัง แล้วอาจจะเลือกที่จะ ปิตุฆาตด้วยการลาออกเลยโดยเฉพาะเด็กยุคนี้นี่เป็นไปได้สูงมากนะครับอันนี้ในประเด็นของการ ติดตามผลงานหรือว่าการ ประเมินผลงานเนี่ยก็ต้องกลับมาดูนะเพื่อไม่ให้เจอปัญหาอย่างนี้อีกนะเดี๋ยวแทรกแทรกก่อนนะครับสำหรับคนที่ฟังอยู่ถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ช็อกแบบนี้เนี่ยเพราะว่าการประเมินผลงานมันมีผลต่อการขึ้นเงินเดือนแล้วก็โบนัสใช่ไหมครับ การประเมินผลงานกลางปีปลายปีสมมุติเรามีสองรอบ เราไม่ควรจะเรียกลูกน้องมาประเมินผลงานแบบโป้งแล้วก็รับทราบรับรู้กันไปเลยแบบนี้ไม่ดี ระหว่างทางในแต่ละเดือนมันต้องมีการพูดคุยกันบ้างให้เขารู้ตัวบ้างว่าเขาอยู่ใน วิถีที่มันโอเคหรือเปล่าหรืออยู่ใน สถานการณ์ที่มันน่าเป็นห่วงนะอย่าให้เขามาช็อกเพราะถ้าเขาช็อกเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์เขาเทเราเนี่ยกลางทางแล้วเราจะมีปัญหาก็คือไม่มีคนมาช่วยงานหรือไม่มีคนมา อุด งานสำหรับคนที่เขาออกแบบปัจจุบันทันด่วนได้นะครับ อันนี้ ต้องป้องกันไว้นะสำหรับคนที่ยังไม่เกิดปัญหานี้แต่ถ้าเกิดแล้ว step ถัดไปทำยังไงได้บ้างสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงๆอาจจะต้องพูดคุยกับลูกน้องครับ ลูกน้องต้นเรื่องเนี่ยที่ที่มีปัญหากับเราเนี่ย ว่าขอให้เข้ามาเคลียร์งานได้ไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้ามาเคลียร์แล้วออกเลยเรา ทำอะไรได้บ้างนะครับก็อันนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าพูดกันตามหลักกฎหมายแรงงานก็คือว่ากฎหมายแรงงานเนี่ยให้สิทธิ์ลูกจ้างเอาไว้ อย่างถูกต้องว่าถ้าสมมุติ มีการยื่นจดหมายลาออกแบบถูกต้องนะครับสามารถกำหนดชัดเจนได้เลยว่าจะทำงานถึงแค่วันไหนนะครับ การยื่นใบลาออกแบบเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย ถึงตรงไปที่ต้นสังกัดนะครับถึงหัวหน้าก็ดีหรือฝ่ายบุคคลก็ดีถือว่าการลาออกตรงนั้นเนี่ยก็ทำถูกต้องเรียบร้อยแล้วมันก็เขาก็สามารถลาออกได้ ตามตัวกฎหมายแรงงานไม่ได้มีการระบุว่าต้องอยู่สามสิบวัน หรือต้องอยู่กี่วันนะครับหรือว่าต้องอยู่เคลียร์งาน ลูกจ้างสามารถลาออกได้ทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่เราไม่สามารถไปบังคับ ขู่เข็นให้เขามาอยู่ต่อเพื่อจะเคลียร์งานได้ ทางเลือกถัดไป ก็ต้องมาดูว่า เอ่อคนที่เหลืออยู่ทีมงานที่เหลืออยู่สามารถช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับก็ สุดแล้วแต่ความสามารถของหัวหน้าแล้วแหละ เหตุการณ์นี้จะเป็นการวัดความสามารถวัดกึ่นของหัวหน้าเหมือนกันว่า งานที่ มันเกิดช่องว่างนะครับไม่มีคนดูแลเนี่ย จะสามารถแบ่งให้กับทีมงานหรือตัวเองจะรับไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราหนึ่งครั้งแล้วเนี่ย อนาคตข้างหน้า เราจะมีแผนการรองรับ รับมือเอาไว้อย่างไรเพราะถ้าเกิดว่า เราเอาตัวรอดแค่พอผ่านสำหรับสถานการณ์นี้เดี๋ยวข้างหน้าผมก็เชื่อว่าต้องมีคนลาออกแบบนี้อีกแน่นอนนะครับถ้าเราไม่ รับมือเอาไว้ก่อนวางแผนเตรียมตัวไว้เนี่ยรอบหน้าก็จะเจอปัญหาอย่างนี้อีกมันก็จะหนักอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เวลาเราไปดูว่าคนที่เขาลาออกเนี่ย เอ่อเขาลาออกแบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยเป็นเพราะอารมณ์ใช่หรือไม่แน่นอนใช่ครับเพราะคงต้องโกรธอ่ะไม่พอใจอ่ะแต่การที่เขาลาออกแบบ ใช้อารมณ์อย่างเงี้ย ผมว่ามันก็มีข้อดีนะครับถ้าสมมุติว่าผลผลการทำงานเขาอะเราประเมินเขา แบบเป็นธรรมนะครับถูกต้องแต่ผลลัพธ์มันไม่ถูกใจเขาเขาคือมีสิทธิ์ที่จะลาออกอันนั้นถูกต้องในมุมของเขา ในมุมของเราเนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่าการที่เราได้คนที่ใช้อารมณ์ในการทำงาน แล้วก็อารมณ์ แปรปรวนแบบนี้ ผลงานก็ไม่ค่อยดีแบบนี้ ดีนะครับที่เขาไปเอง แต่เราอาจจะเหนื่อยหน่อยที่จะต้องมาทำแทนเขา เหนื่อยหน่อยอาจจะที่จะต้องมาหนักช่วงนี้กับการไม่มีเขาแต่ดีในระยะยาวคนแบบนี้อยู่ไปแล้ว หนักใจเราเปล่าๆปล่อยเข้าไปเลยครับถือว่าเป็น ทุกขลาภ มีความทุกข์ แต่ หลังจากนี้มันจะมีแต่ความสุขนะสิ่งที่ต้องระวังต่อไปก็คือว่า นะอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือต้องรีบหาแผนรองรับนะครับวันข้างหน้า เราถ้าเราเป็นหัวหน้าเนี่ยไม่